สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชนแชมป์กำแพงเพชรรอบจังหวัด ระหว่างทีม อำเภอคลองลานพบกับโกสัมพีนครขอเสียงปรบมือทั้งสองทีมหน่อยครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ยไอ ของร้านกับอะไรนะ อ๋อไอไออันนี้ของร้านนะ ของลานอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินโกสัมพี สี แสดนะครับออกโทนในสีแดงนะครับ ผู้ตัดสินในสนามอมรกยาครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง ชัยวัฒน์มุกดาครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองสงกรานต์อิ่มคำนะครับ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันรองหนึ่งครับ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลพรานกระต่ายคุณไมตรีบางพานและก็ดำเนินงานจัดการภาคสนามโดยโปรโมเตอร์เมืองพรานนะครับคุณธวัชไกรเกต แล้วก็ขอบคุณผอ.ทวีอุดมสุขนะครับที่อนุเคราะห์ให้ใช้สนาม ขอบคุณทีมงานของอาจารย์นุกอ้นชูนะครับ ชื่อเดิมเขาอนุสรณ์อ้นชูชื่อใหม่จำไม่ได้ขออภัยครับ แล้วก็ผู้ช่วย มาดูแลการแข่งขันวันนี้พรชัยนาทีประสิทธิ์ฟองครับแล้วก็ยินดีต้อนรับครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลานกระบือ อดีตนายกธรรมรงค์จันทร์คงที่ให้เกียรติมาเยี่ยมสนามด้วยนะครับ ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกรายครับรายชื่อเสร็จแล้วขอดูนะครับทั้งสองทีม เสร็จแล้วขอดูนะ ส่งไปแข่งรูปอย่างนี้ดูไม่ทันแล้วครับ ดูไม่ทันนะครับ ส่งแบบนี้โกสัมพี รายชื่อดูนะครับทุกทีมมาแล้วส่งรายชื่อนะครับ เพราะว่าเวลาท่านทำประตูได้จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ได้
ขอไปส่งรายชื่ออำเภอคลองลานกับโกสัมพีทั้งสองทีมนะครับ ส่งใบรายชื่อด้วยนะฮะ
ผู้ตัดสินอมรเครือยาอดีตกองกลางยอดเยี่ยมภาคเหนือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ กีฬา University League เกมเริ่มนะครับ ทางฝั่งทีม โกสัมพีก็น่าจะคุมทีมไปโดย โค้ชตั้มครับชัยสิทธิ์บัวทองอดีตผู้เล่นของ ดิวิชั่นหนึ่งทหารบกครับ เริ่มแล้วตรงนี้โกสัมพีเกี่ยวพลิกจังหวะปล่อยออกขวาไปโอ้โหนี่แหลกไปตัวต่อตัว โอ้โห โอ้สะดุดรัก สะดุดรักพันกระต่ายเอ้าบล็อกไม่ได้ยิงสวนโอ้โหประตูเซฟได้ครับโอ้โหตรงนี้ โอ้โห ลายมือต้องเอาคนที่เขียนอ่านออกง่ายๆเลยครับ เขียนอ่านออกง่ายๆนะครับขอความกรุณา ทางฝั่งทีมโกสัมพี ออกขวามา อย่างบังพลิกออกมาได้หรือไม่
แล้วก็ต้องขอกล่าวต้อนรับนะฮะนักฟุตบอลอำเภอพรานกระต่ายรุ่นแรกนะฮะนี่ยุคลิตเติ้ลบอยพศสองห้าสองศูนย์นะฮะเดินทางมาเยี่ยมชมเกมของเราในวันนี้นะฮะกับท่านนายกธรรมรงค์จันทงนะฮะแล้วก็ดรกินสุระทองเนียมนี่นะแล้วก็สะอาดอ่อนผิวนะฮะ
โอ้โห
ของเราแสดงความยินดีต้อนรับนะสู่สนามพรานกระต่ายพิทยาคมนะครับ
สุดยอดมันทุกคู่ครับวันนี้ แชมป์ทั้งหมดนะครับที่มาเล่นในวันนี้ กว่าจะผ่านศึกเหนือเสือใต้มาแต่ละ ตำบลจนมาได้แชมป์อำเภอ แล้วก็มาแชมป์ชิงแชมป์รายการนี้นะครับ เอาบอลลูกนี้ เปิดขึ้นมาได้หรือไม่ โกสัมพี โอ้เปิด ออก เอาเลยของหลังกลับมาได้มาเกี่ยวก็ล็อกซ้ายได้ไหมกองหลังช่วยบล็อกไว้อยู่ก็ตรงนี้แล้วบอลเคลียร์โต้กลับมาเจออัครพล เอา เอาคนอยู่ด้านเซนเตอร์นี่ เอามาแล้วโกสัมพีโต้กลับเร็วมา โอ้ยิงติดโอ้ยตรงนี้ประตูล้มตัวนะอัครพลเปิดชัยภูมิซ้ายไป โอ้โห โกสัมพีได้ที่หมายเลขสิบเจ็ด สายยาว สี่ ของร้านตัดได้นะผมคืนหลังไป เป็นพอกันแล้วครับคู่นี้ทั้งอายุ โดยเฉลี่ย ประชาชนทั่วไปคืออายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบได้หมดครับรุ่นประชาชนทั่วไป หรือบางทีมก็อาจจะมีรุ่นสิบสี่ สิบห้าครับทักษะสูงก็สามารถมาเล่นได้ ในรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ เปิดขึ้นไปของทางฝั่งทีม ของลานครับ ของลานเปิดมาใหม่เลย โกสัมพีสิบเอ็ดได้บอลก่อนครับโกสัมพีรายชื่อเสร็จแล้วขอโทษนะครับทั้งของลานทั้งโกสัมพีทั้งสองทีมเลยนะครับ ธนพลเกี่ยวไว้ได้ครับ คนที่พายพิเตอร์ครับไปเล่นนัดชิงกับอุทัยธานีนะครับ ธนพลเพิ่มชัยภูมิของคลองลาน ที่จังหวัดตราด สี เพชรของทางฝั่งทีมโกสัมพี กลุ่มพลังวัยรุ่น หมายเลขหก เปิดโอ้โหนี่โต้ลูกโป่งมาได้ครับคลองลาน เมื่ออดีตคลองลานเนี่ยมีศูนย์หน้าเร็วจี๊ดจี๊ด อุเทนโตม่วง ไม่ทราบว่า มาหรือไม่ลายมืออ่านวัดวัดยังไม่เห็น ผู้จัดการต้องให้คนลายมือที่สวยเขียนนะครับไม่สวยไม่เป็นไรนะขอให้เขียนอ่านง่ายนะ ถ้านักบอลเขียนให้เขียนรีบๆวัดวัดอ่านไม่ออกจริงๆขออภัยด้วย โกสัมพีเปิดขึ้นมา ของลานตัดบอลได้ที่ทัดดวงฮิรันหรือเปล่า ผู้ช่วย ผู้ตัดสินชัยวัฒน์มุกดา ยกส่งให้เป็นลูกเล่นจากจุดหน้าของทางฝั่งทีม โกสัมพี เอา อัครพลเปิดมา ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมของลาน ไข่ถึงก่อนมา ตัดบอลได้ของลาน ผีทัศน์เปิด บอกไปถึงกองหลังหมายเลขห้าของทางฝั่งโกสัมพีโอ้สเปนตามเร็วเลยมา โอ้สัมพียังเอาตัวรอดออกมาได้ครับ เกี่ยวไม่อยู่ครับบอลมาถึงกองหลังของคลองลาน อ่านได้ไหม ลองอ่านดูครับโอ้โห อ่านไม่ได้เลย อ่านไม่ได้เลย โอ้ คลาสสิก ฟรีคิกของระหว่างทีมของลาน ไม่ไม่ตรงกรอบตรงนี้ บอลขึ้นมาทางซ้ายของโกสัมพีโอ้โหเนี่ย ของลานโกสัมพี เปิดมา สิบแปดน่าจะเป็นชุลกรทองเฮงหรือเปล่า โกสัมพีนี่มาเรียนเทคนิคที่ไปเล่น ได้แชมป์ฟุตบอลอาชีวะแชมป์ประเทศไทยหนึ่งสมัยครับหมายเลขสิบแปดโกสัมพี แชมป์ภาคสามสมัยครับ เอาเกี่ยวไปเหมือนกันแม่เลย แต่มุมของทางโกสัมพี ของลานมองโตกลับมาคนพี่ยิงแถวสองไม่ได้ครับตรงนี้ ตวัดเปิดออกมาตรงนี้ของลานโตกลับเร็วทางขวาขวา เข้าไปไม่ได้เอาของลานหลุดต่อเนื่อง เคลื่อนที่เร็วแหมเลยสิบเอ็ดทองฟ้าครับ สิทธิ์อมรเครือยา ถ้าโทษให้ไปเหลืองผู้เล่นของ อำเภอคลองลานครับฟรีคิกของฝั่งโกสัมพี ความฟิตของกันนะครับหมายเลขหกเปิดมาทางขวา ของลานมงตัดได้ก่อนครับ ยกเข้ากลางมงตั้งไว้ เดี๋ยวที บอลไปถึงผู้สาวประตูก่อนครับฝั่งโกสัมพี โอ้ ออกไหมตรงนี้ ฟาวล์ครับทางฝั่งทีมโกสัมพีจะได้ครับ โกสัมพีจะเปิดไกลมาแม่ลูกนี้ใครถึงก่อนไม่โดนครับแม่ เอาบอลยังออกไหม ผู้ช่วยผู้ตัดสินสงกรานต์อินคำยกทรงบอลออกมาแล้วครับ เบอร์ใส่เบอร์ยัง ทีมอะไร ทีมอะไรเนี่ย ใส่เบอร์ยังใส่เบอร์ยัง นี่ทีมอะไร โกสัมพีนะ เฮ้ยเขียนชื่อทีมด้วยเขียนชื่อทีมเขียนสีเสื้อเออเขียนชื่อทีม โค้ชตั้มหญิงไหนไม่เห็นเลย มาป่ะ โค้ชตั้มชัยสิทธิ์มาป่ะโค้ชตั้มไม่มา เขาไม่ได้ทำทีมนะ อัครพลต้นชัยภูมิ เปิดไปลูกนี้ โอสัมพีมงโตชนกรยกมา เป็นกองหลังของคลองลาน เสื้อสีอะไร สีแสดหรือสีแดงเนี่ย เปิดมาลูกนี้ เจอกองหลังของคลองลานสกัดมาเข้าทางพวกเดียวกัน ผู้สาวทูของคลองลาน โอสัมพีเปิด เอาโตกลางอากาศกันสองสามจังหวะ ของลานเก็บได้ตวัดเปิดมาอีกทีไม่ผ่านกองหลังของโกสัมพีครับปฏิภาณศรีเดช ยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับ คู่ที่สาม คู่ที่สี่ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ มาตรวจหลักฐานเป็นกองรายการกันเลย พร้อมรับใบส่งรายชื่อไปด้วย ของลาวบุกไปทางกราบซ้ายแม่ตรงนี้งัดออกมา โอ้โห บอลออกมาด้านข้างฝั่งนี้ครับ เป็นบอลทุ่มของ ทางฝั่งทีม ของลาน ทุ่มไปโดยผู้เล่นหมายเลขสี่ โอ้โห ธีทัศน์ดวงฮิรัน เปิดไปแม่ตรงนี้ หัวสัมพีได้บอล ที่กองหลังธีรพัฒน์ เบียร์จันทร์เปิดออกมาโอ้โหเบียดบังไว้ได้ครับ ของหลังเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนครับตรงนี้ ของหลัง ผู้เล่นหมายเลขสิบสอง
ด้านข้างของบอลด้วยฮะด้านข้างครับรบกวนส่งบอลให้ด้วย น้องบอล หน่อย
โอ้โห
เอ่อน้องบอลบอยฮะฝั่งนี้ดูดูบอลหน่อยลูกฝั่งหลังประตูฝั่งนี้ครับบอลบอลบอลเก็บบอลฝั่งนี้หน่อย นี่นี่ตรงนี้ฮะด้านข้างสนามเลย
อ้าวทีทัศน์ ไม่ทันครับตรงนี้อ้าวของหลังเก็บบอลได้ ล็อกพลิกมาได้ไหมลูกนี้ ก็ปั๊มกันอยู่แยกกันมุมแคบๆบอลพีเปิดเตะบล็อกออกไหมลูกนี้ เอา บอลไปถึงกองหลังโกสัมพี เขี่ยทิ้งยาวออกมาครับหมายเลขแปดวิโรจน์ชัยปราณี ของลาน เอาบอลลงมาได้ครับ โกสัมพีอยากได้ออกขวาไปโอ้ยใครถึงก่อนครับ โอ้โหลูกนี้ประตูงง โอ้โหเกือบเอาไม่รู้กันยังได้อยู่ครับของลาน แสดงเบอร์ไม่ค่อยชัด เปิด ออกไปไม่มีใคร ยังพากันลุกพากันรับอยู่ครับสกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ ผู้สาวประตูประจำวงสนุนเปิดออกมา โกสัมพี มาเกมเข้ามาในกลางครับ วิโรจน์ชัยปานีเปิดออกซ้ายมาลงนี้
อย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้
ผู้ช่วยผู้สินสงกรานต์อินคำยกธง
ติดกองหน้าแล้ว
อนุสรณ์หลวงปามหลวงปวนครับล้ำหน้า
แม่งกูเห็นแล้วโหซิงแม่งมองโคตรดีเลยชิบหาย
อัครพลเพิ่มชัยพงศ์ครับ
กูนึกว่าเข้าแล้วนะ
เดินมาจากออกขวามา ให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข โอ้โห ผู้สาประตู สมคิดวงมั่น สมคิด แต่จุดทูปเปิดยาวมา โกสัมพี กีตาร์ว่าเกือบไปเหมือนกัน ลำหน้าเอก สมคิด เริ่มต้นเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม
เจอบอล
คลองลาน
เจ็ดคนอะที่สามหมื่นอะยิงเข้าอะ
เปิด
ครึ่งหนังเข้าอะ
ออกไปหน่อย
ไอ้ตัวตัวนี้แหละ
หนุ่มผมทอง หนุ่มผมทอง
ได้ป่ะ พี่เกียร์ปุ๊บ
ขวามาของลาน ผมทองมีสองคน สิบเอ็ดโกสัมพีอนุสรณ์หลวงปวน
ตัดหน้าได้เลยอะ
ของทีทัศน์ดวงฮิรันดักได้ครับออกขวามา มาที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองครับ โอ้โหยี่สิบสองพรชัยหานทอง มีการฟาวเกิดขึ้นกับทางฝั่งทีม ของลานโดนตรงฟาวครับ ผู้สิทธิ์อมรกยา ขาดโทษใบเหลืองให้ผู้เล่นของโกสัมพี มองไม่เห็นหมายเลข ผู้สินเรียกสตาฟ มาดูแล ลูกทีมครับ
วิ่งดี ใช้งานหลายคนว่า
อัครพลเพิ่มชัยภูมิจะเป็นคนเปิดตรงนี้ ออกจากกีเลยครับมาลืมไปขออภัยครับ
ดูเลยมีตัวนึงอ่ะ
จากกีเลยครับมา
ไหวด้วยตัวเล็กอ่ะ
เอาตรงนี้ขามคานครับ
เนาะ
สลับชื่อกัน
เราเล่นดีนะมีตรงเดียวที่มันไม่ช่วยสร้างสรรค์เกมไง
เบอร์สิบห้าจากกีเลยครับขออภัย
ตั้งแต่เราเล่นได้ พอเปลี่ยนลงไปมึงรู้ไหมนะเป็นไอ้ลงของเปลี่ยนไม่มีไม่มีโซนในบอล
โกสัมพี เปิดออกมาวิโรจน์ชัยปลานี่ เข้าทางของลานดักไว้
บอลทำไม
บอลตรงกลางมาใครถึงก่อนครับว่าโกสัมพีกาง่ายกว่า โกสัมพีเปิดมาไม่ถึง กีตาร์สีเดช
อืมจะคุยกันหลังไม่เคยเปิดไอโอนบ่นที่หายเลย
โดด เข้าขวาครับของลานจะได้ฟรีคิกครับ
มันก็รอวิ่งใช่ไหมมันโละ
จากกีระยับ
เออ มันไม่เกี่ยวกับเท้าซ้าย
จากกีเปิดไกลไป
เองก็ไม่กล้าสั่ง
เอามงเช็ดเอาของลาน
ทำยังไงอะเรียบร้อย
บังไว้ได้ครับกองหลังโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วประตูบล็อกได้ทันครับซ้ำดาบสองไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้เคลียร์ออกมา
ของหน้าแล้วนะ
ชลกรทองเพลงพักมาเข้าทางของลาน ชลกรขวาไปที่ของลานยิงเดี๋ยวสองปั๊บเข้าประจันมงสนุน เข้าเคลียร์ไม่เข้าปั๊บโอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหของลานทีดับโดยลัน ซ้ำจังหวะดาบที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ประจันก็เซฟได้ตั้งหลายลูกแต่จังหวะสุดท้ายไม่ทันจริงๆครับ
เอง
เออดูทีทัศน์หมายเลข เออ หนึ่งศูนย์ของลานขึ้นนำแล้วครับ
ที่ตอนนั้น เจอ เรายิงไปสามศูนย์นะ ปีนั้นนะ เออ แต่เวลาจุดใส่ตรงนั้นนะ โคตรต่ำเปล่า
หมายเลขเจ็ดครับ
ใช่ไหมโคตรต่ำ
ทีทัศน์ดวงฮิรันยิงประตูให้ของลานขึ้นนำนะครับ การบ้านข้อแรกมาครับทางฝั่งโกสัมพี
เอาใครไปอยู่ท้ายอ่ะ ก็ตำแหน่งมันเล่นตรงซ้ายอยู่แล้วไงตอนแรกมันอ่ะ ก็ใช่ ก็เราไม่มีตัวนึงยืนคู่กันได้ไง
เริ่มกันต่อของลานโอ้โห
มันมีหน้าที่จับบอลคืนหลังอย่างเดียวเลยอะมันไม่สร้างสรรค์
หยงยุดมงเข้าไป บอกไม่อยู่ตรงนี้ โกสัมพี จะได้ทุ่มครับ โกสัมพี ทุ่มไปครับลูกนี้ อ่าธีรพล ครึ่งเวลาแรกครับ คู่ที่สาม แต่มุมของระหว่างทีมโกสัมพี ต่อไปหน้าประตูจากทีระยับมาแถวสองโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าให้ทางฝั่งโกสัมพีเลยฟรีคิกครับดูจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบ
มันต้องไปอย่างนี้ เออมันไม่เออมันไม่ควรเล่น
ชลกรทองเพลงครับ
ไอ้เจ๋งอ่ะ ไอ้เจ๋งไอ้งามที่เล่นที่ลาด
จะเปิดตรงนี้ขึ้นไป
มันไม่ควรมาเล่น
ชลกร ปั่นซ้ายโอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โห หมายเลขสิบแปดโกสัมพี ตีเสมอได้นะครับชลกรทองเพลงที่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ แชมป์ภาคสามสมัยแชมป์ประเทศไทยหนึ่งสมัยฟุตบอลอาชีวศึกษาและในวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร เสมอสนุกนะครับคู่นี้
โอเคโอเค นี่แหละนั่งรถอัศจรรย์นี่แหละเดินมา
ของลาน โอ้ไปได้หรือไม่ครับ ถอนชัยหานพอ โดนสกัดมาบอลทุ่มของของลานครับ ทีทัศน์ดวงฮิรันทีทัศน์ทุ่ม ไหมพรชัย พรชัยหานพอทุ่มไป โอ้ตะพีมงหายเลยโอ้ตัดสินก็มาเคยยาวบอกค้ำ แทกด้านหลังครับ ฟรีคิกของฝั่งของลานครับ
ดีทุกทีมเลยนะ
เป็นหมายเลขสี่ อัครพลเพิ่มชัยภูมิครับ อัครพลเป็นหมายเลขสี่ จำผิดเบอร์ อัครพลซัดด้วยซ้าย ตรงนี้ โอ้ยังได้บอลจิ้วไหมอัครพล โอ้ อัครพลจิ้มไปซัดด้วยซ้ายเอ้านี่ประจันวงศ์สนนผู้สาประตู ขวาเปิดออกขวาไป ผู้ตัดสินสงกรานต์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินสงกรานต์นะชี้ให้ทางฝั่งทีม ของลานได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ากลางมา โอ้ล็อกหนีอ้าวกดกระพีจับบอลได้นะ จับทีไม่จับก็แก้ไขออกมา ยุทธนาเปิดมาตรงนี้ จับกีดีครับ จะเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับ ความเก่าอยู่ฝั่งของเรามีผู้เล่นเยอะกว่า ความฟิตอยู่ฝั่งโกสัมพี เอาชลกรทองแดงเกี่ยวพลิกมาได้ไหมมาตรงนี้ เล่นสั้นเร็วมา สายมาไม่ถึงครับโดนพรชัยหานทองเปิดไป เอายังได้อยู่ไหม
พอเล่นจริงๆแล้วก็เล่นไม่ได้
เปิดได้หรือไม่ครับต้องฝั่งทีมโกสัมพีอนุสรณ์
มันพอเล่นจริง
ขวาไป
มันไม่ใช่บอลระดับ
ขวามาที เอาตรงนี้ด้านซ้ายอนุสรณ์ เอาโดนตัดไหมตรงนี้แม่ อนุ ครับแล้วก็ผู้ตัดสินอามอนกยาปานุกวี หมดครึ่งแรก
มันจะไม่เอา ไอ้ต่ายมันมาช้าไง ก็ดูเวลาเล่นมันเวลาเราเล่นเราต้องเอาทีมเราเล่นก่อน
เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ของร้านขึ้นนำก่อนครับจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดทีทัศน์ดวงหิรัญแล้วก็ หมายเลขสิบแปดชนกรทองเพ็ง ยิงตีเสมอให้กับฝั่งทีมโกสัมพีได้ พักสักครู่เดี๋ยวผู้ชมขึ้นมาหลังต่อครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ตัวหลักฐานส่งไปรายชื่อด้วยครับมารับใบส่งรายชื่อที่เต็นท์กองรายการเลย
เนี่ยนะเนี่ย โอ้ยสี่สี่สองมันไม่ต้องออกข้างขนาดนั้นก็ได้ บอกเวลาบอลโลมาทางนู้นก็ต้องโลตามมา เยี่ยมไปฝั่งนู้นฝั่ง